สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทีปคนเดิมนะครับเราก็สวัสดีไปทางเพจ Facebook เพจใหม่นะครับเพจเชฟทีปคนเดิม 99 นะครับ เชฟทีปคนเดิม 99 แต่ว่าเปลี่ยนจากตัวเลข 99 เป็นภาษาไทย นะครับคำว่า 99 นะครับ ก็ มาตามกันนะครับสำหรับเพจใหม่เพราะว่าเพจเดิมนะครับ โดนปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็น่าจะโดนลบออกจากเพจพรุ่งนี้นะครับ ก็เปิดเพจด้วยฝั่งโขงปู่ทองมานะครับ เปิดเพจใหม่ด้วยฝั่งโขงปู่ทองมานะครับหลังจากงวดที่แล้วชุดเด่นของปู่ทองมานะครับ825528นะครับก็ถือว่าเข้า3ตัวนะครับ ก็ยังเป็นอีกหนึ่งงวดนะครับที่แนวทางตัวเลขจากปู่ทองมาให้โชคนะครับ ก็มาตามกันสำหรับ25นะครับ25สำหรับแนวทางฝั่งโค้ง นะครับแนวทางฝั่งโค้งปู่ทองมานะครับก็มาลุ้นกันนะครับว่าตัวเลขปู่จะให้โชคปังๆหรือเปล่านะครับ แต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอก็เป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ แนวทางฝั่งโค้งนะครับก็ใช้ที่สปป.ลาวนะครับ ก็เอาไปใช้แบบถูกต้องตามกฎหมายของรัฐบาลลาวเนาะ นะครับเอาละครับก็สำหรับแนวทางปู่ทองมานะครับ ก็ฝากเอาไว้เป็นแนวทางสำหรับค่ำคืนวันที่25นะครับ ก็มาลุ้นนะครับปู่จะให้โชคปังๆหรือเปล่านะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมนะครับเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ